สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดมื้อนี้นะคะสิพามาเที่ยววัดศิริบุญญาวาสสำหรับบริเวณวัดเพิ่นกะ มีความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เงียบแล้วก็สงบน่ำนะคะ บริเวณข้างทางถือว่าเป็นวัดป่าที่มีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ทางเข้าวัดของเพิ่นนะคะ ที่พื้นปูนตัวนี้นะคะ ทางวัดเพิ่นได้สะสมเงินที่ได้จากการทำกฐินนะคะ เหลือจากการทำกฐินแล้วก็จากการทำบุญ แล้วก็เอามาปูพื้น ทางเข้าวัดนะคะ ในบริเวณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความสะอาดเรียบร้อยคงเหลืองบประมาณอีกหลาย นะคะ ที่จะต้องเอามาพัฒนาวัดนะคะ เดี๋ยวช่วง วันที่ 7 นะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่างานอลังการแค่ไหนนะคะ
ต้องทำกินในถิ่นเกิด
ค่ะ
กิจกรรมปีนี้ในปี 2565 ทางวัดสิริบุญญาวาส
ค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ได้จัดงานลอยกระทง
ค่ะ
ถือว่าปีนี้เป็นปีแรก
ค่ะ
ของวัดสิริบุญญาวาสตั้งแต่ก่อสร้างตั้งวัดมา
ค่ะ
เพิ่งจัดปีนี้เป็นปีแรกและปีนี้ก็ สาเหตุที่ได้จัดปีนี้ก็ถือว่ามี ลูกหลานจะไปเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศไต้หวัน
ค่ะ
เพิ่นก็สิเฮ็ด ผ้าป่ามาทอดในมื้อวันลอยกระทงพอดี
ค่ะ
พอดีทางวัดกับคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านก็เลย ได้คิดว่าสิ จัดควบคู่กันไปนำ
ค่ะ
คือได้ทั้งทอดผ้าป่าได้ทั้งลอยกระทง ฉะนั้นกิจกรรมปีนี้ก็สิเริ่มจัด วันลอยกระทงในวันที่ 7 ปกติว่าสิจัดวันที่
เจ้าค่ะ
8 พอดีก็สิไปชนกับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทเพิ่น ก็เลยได้เลื่อนมาเป็นวันที่ 7 กิจกรรมช่วงบ่ายของวันที่ 7 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปก็สิมี ขบวนแห่กระทงสวยงาม
เจ้าค่ะ
กับ คณะนางรำ เริ่มขบวนแห่ที่บ้านศาลากระพึกหมู่ 14 ตำบลปราสาทหน่วยทัพทันศรีสะเกษ
เจ้าค่ะ
แล้วก็เราก็สิได้แห่กระทงสวยงามเข้าวัดสิริบุญญาวาส อันนี้คือช่วงเวลา 15 ถึง 18 นาฬิกา
เจ้าค่ะ
18 นาฬิกานี่ก็เวลา 6 โมงแลงหรือว่า 18 นาฬิกาครับประธานในพิธี เพิ่นสิได้เปิดงานลอยกระทง
เจ้าค่ะ
เพิ่นจะได้เปิดงานลอยกระทงก็ได้เรียนเชิญ ผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลตลอดก็เลยได้เรียนเชิญเพิ่นมาเป็นประธานเปิดงานให้ หลังจากประธานเปิดงานแล้ว 18 นาฬิกาก็สิมีการ แสดงการขับร้องทำนองสารพันยักษ์
เจ้าค่ะ
ถือว่าทำนองสารพันยะนี่สิบ่ค่อยเห็นสิบ่ค่อยมีในเขตตำบลปราสาท
เจ้าค่ะ
ฉะนั้นโดยเฉพาะบ้านศาลากระพึกนี่เพิ่นก็มีคณะสารพันยะแต่เก่า เพิ่นก็สามารถขับร้องได้ก็เลยเชิญเพิ่นมาแสดงอยู่ในงาน
อ๋อถือเป็นการดีเนาะที่ได้มีสิ่งดีๆ ที่เฮาได้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะคะพระอาจารย์
แม่นก็สิเป็นคณะของ แม่บ้านบ้านศาลากระพึกนะเพิ่นสิขึ้นไป แสดงโชว์โดยการขับร้องทำนองสารพันยักษ์
ค่ะ
ให้ผู้ที่เข้าร่วมงานลอยกระทงได้ฟัง ว่าเพิ่นก็เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้มาโดยเฉพาะ หลังจากที่กลุ่มแม่บ้านบ้านสลากระปึกได้ ขับร้องสารพันยักษ์จบลงไป
เจ้าค่ะ
นะกิจกรรมต่อเนื่องกันอีกก็สิมีน้องๆนักเรียนเยาวน้องๆนักเรียนของโรงเรียนบ้านหว่า นะเพิ่นก็สิได้ มาทำการแสดง2ชุด
เจ้าค่ะ
ทางคณะครูโรงเรียนบ้านหว่าเพิ่นก็ ได้ซักซ้อมเด็กน้อยให้มาร่วมกิจกรรมงานลอยกระทง
เจ้าค่ะ
อันนี้คือกิจกรรมต่อเนื่องหลังจากลูกหลานหรือว่านักเรียนบ้านโรงเรียนบ้านหว่า แสดงจบไป บัดนี้ก็สิเป็นการแสดงของ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีของเขตอำเภอสำโรงทาบ
อืม อ๋อเพิ่นมาสมทบร่วมใช่ไหมคะพระอาจารย์
แม่นเพิ่นเห็นกิจกรรมจังซี่เพิ่นก็เลยมา
ค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
สิเป็นการล่ำในที่นี้หมายถึงล่ำแก้วหม้อ
แก้วหม้อ
ล่ำแก้วหม้อ
ค่ะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ต้องมาเบิ่งในงานของมื้อนี้ได้รับชมแน่นอนนะคะ
ของ แม่น ล่ำแก้วหม้อนี่ของกลุ่มสตรีแม่บ้านของบ้านหนองแคน
บ้านหนองแคน
ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
อ๋อที่เพิ่นเอามาสมทบด้วยใช่ไหมคะอืม
แม่น จะมาสมทบด้วยก็ประมาณ 15-20 คน คณะนี้ใหญ่มาก
อืม ก็แสดงว่าถือว่างานนี้ก็ไม่ใช่ว่างานเล็กๆได้ค่ะนะคะพระอาจารย์
ก็พยายามให้ได้หลากหลาย
<laughs> ค่ะ
จากทางต่างอำเภอนำ
ค่ะ
แล้วก็ชุมชนหมู่บ้านเฮานำ
ถือเป็นเรื่องดีมากๆเลยค่ะพระอาจารย์
หลังจากที่ชุมชนบ้านหนองแคนตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบ
<laughs> ค่ะ
แสดงจบลงไป
ค่ะ
ก็สิเป็นการประกวดบัดนี้ประกวดการฟ้อนรำ ก็สิมีทีมหรือว่าคณะที่ส่งเข้าประกวดปีนี้ถือว่าเป็นปีแรก
ค่ะ ค่ะ
ก็สิ บ่ได้เปิดกว้างให้ทางอื่นเข้ามาสมัครคือสิให้แต่
อ๋อ
บ้านหว่าหมู่ 6กับบ้านสลักกระปึกหมู่ 14 สองหมู่นี่ประมาณ4คณะ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ขึ้นไป
<laughs>
มันสิมีเวทีทั้งพุ่นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเบิ่งเวทีเพิ่นค่ะ
สิขึ้นไป แสดงทั้ง
อันนี้คือเวทีที่เพิ่นจัดไว้นะคะอันนี้เพิ่นกำลังจัดงานกันพอดีเลย
แมน
นะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์เพิ่มให้เพิ่น
แมน
นะคะ เดี๋ยวพระอาจารย์หนูจะรบกวนพระอาจารย์ เบิ่งสถานที่ด้านข้างเนี่ยนะคะ ตรงที่เพิ่นจัดงานไว้
ที่ ไม่ต้องพูดเลย
ปีแรกที่ทำเป็นงานใหญ่บ่คะ
ก็เท่าที่เห็นนะโยมก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะ
คิดว่า ค่ะ
พยายามจะทำให้ มันดีที่สุด
ใช่ค่ะ
แต่ในส่วนนี้เราไม่มีงบประมาณส่วนกลาง
ค่ะ
ก็คือทางวัดทางหยังซอยๆกันจังซี่นะ
ค่ะ เดี๋ยวก็ลูกหลานทางกรุงเทพก็ให้รับการสนับสนุนด้วยนะคะ
แมน
ที่เท่าที่รู้มานะคะพระอาจารย์นะ
แล้วก็รางวัลที่1นี่ 3,000 บาทรางวัลที่ 2 2,000 บาทรางวัลที่3นี่
ค่ะ
1,000 บาท
ค่ะ
และจะมีรางวัลชมเชยด้วย
อื
นะ
ม ค่ะ
มีรางวัลชมเชย
เป็นตามวนค่ะพระอาจารย์เดี๋ยว
แล้วก็จะมี จะมีถ้วยรางวัลมอบให้ด้วย
อ๋อ
ทุกทีมรางวัลที่ 1ก็ถ้วยรางวัลที่2ก็ มีถ้วย
ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ
มอบให้ แมน
ขอเชิญพี่เชิญน้องนะคะ มาเที่ยวชมในงานของวัดสิริบุญญาวาสในวันที่ 7 นะคะ ซึ่งเป็นวันลอยกระทง อันนี้สถานที่ตรงนี้คือเพิ่นกำลังจะประกอบทำโคมไฟใช่ไหมคะ
โคมไฟ ประดิษฐ์โคมไฟเอาปล่อยมือวันที่ 7ช่วงเวลาประมาณ
ประดิษฐ์โคมไฟ ค่ะ
21 นาฬิกา
ประทานโทษนะคะ พระอาจารย์ อันนี้คือการลอยกระทงก็คือยังมีการลอยกระทงแบบลอยกระทงในน้ำแล้วก็มีการปล่อยโคมไฟอีกต่างหากแม่นบ่คะ
แมน เขาเรียกว่าประทีปโคมไฟ
ประทีปโคมไฟนะคะค่ะ
ใช่ มีประมาณ
คงจะสวยงามน่าดูเพื่อนประกอบสำเร็จแล้วบอกคะพระอาจารย์
แมนสำเร็จแล้ว
ค่ะ
บูชาอย่างนี้นะ
บูชาใช้ลักษณะบูชากระทงเหรอคะมีขายบ่คะพระอาจารย์
กระทงนี่ก็ทั้งในชุมชนเพิ่นสิประดิษฐ์มาเข้าวัดอย่างนี้นะ
อ๋อให้เข้าวัดงานลอยกระทงหรือว่าใครอยากจะทำบุญนะคะก็มาที่วัดสิริบุญญาวาสตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นงานแรกนะคะที่เพิ่นจัดงานตรงนี้ขึ้นมาก็ถือว่า แค่ได้ยินกำหนดการเพิ่นคร่าวๆก็เป็นตาสนใจเลยนะคะ พี่น้องถ้าเกิดสมมุติว่าพี่น้องอยาก มาเที่ยวอยากมาชมนะคะสิเดินทางได้ทางใดบ้างคะ
จ้ะ คันเขตชุมชนในตำบลปราสาทนี่ก็คงสิเข้าใจเนาะคงสิรู้จักว่าวัดสิริบุญญาวาสนี่
ค่ะ ค่ะ พื้นที่อื่นนะคะพระอาจารย์
พื้นที่อื่นยังเช่นในเขตอำเภอสำโรงทาบจังสีนะเขาก็
ค่ะ
ข้ามสะพานกุยลาวมาก็ได้ ข้ามสะพานกุยลาวเข้ามาทางบ้านกะทิ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มาทางวัดปราสาทแล้วก็มาออกมาทางบ้านสลักกระปึก
ค่ะ
ก็คงสิ บ่ไกลนะจากสำโรงทาบมานี่
ค่ะ
พี่น้องทั้งสำโรงทาบสิมาชม
ค่ะ
หรือว่าในละแวกในเขตตำบลหนองไห้จังสี่ตำบลหนองไห้อำเภออุทุมพรพิสัย
ค่ะ
ท่านก็มาร่วมตลอดจังสี่ก็สามารถเดินทางได้เขามาถึงบ้านหว่าก็เขามาบ้านสลากกระปึก
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าวัดสิริบุญญาวาสนี่ตั้งอยู่ที่หมู่14บ้านสลากกระปึก
ค่ะเวลาเช็คอินแล้วมันก็มาถึงเลยเมนบ่คะพระอาจารย์
ถึงถ้าเช็คอินไม่ขึ้นวัดสิริบุญญาวาสเราก็เช็คอินโรงเรียนบ้านว่า
โรงเรียนบ้านว่าแล้วเขาก็จะมาปักหมุดที่นี่ให้ใช่ไหมคะค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับสายบุญทั้งหลายนะคะใครที่
โรงเรียนบ้านว่า แมน
ต้องการสิมาชมเบิงงานในค่ำคืนของวันที่ 7 ใช่ไหมคะพระอาจารย์นะคะวันที่ 7 ก็ขอเชิญที่วัดสิริบุญญาวาสตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝาก ให้ทุกท่านนะคะหากชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ด้วยค่ะ สิมีคลิปดีๆใหม่ๆสำหรับช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ